ค่ะโอกาส
และการแสดงชุดต่อไป
ค่ะโอกาสต่อจากนี้นะคะขอจูงมือสูงเกียรติกันทุกท่านนะคะรับชมการแสดงชุดที่สองในการแสดงต้อนรับในค่ำคืนนี้นะคะการเป็นการแสดงชุดเที่ยวสูงเนินแสดงโดยนักเรียนชุมนุมนาฏศิลป์โรงเรียนสูงเนินฝึกซ้อมโดยคุณครูสุกัญญาโพกำเนิดอำนวยการแสดงโดยท่านผอ.วินุราชเจริญชัยผู้อำนวยการโรงเรียนสูงเนินค่ะพร้อมแล้วขอเชิญทุกท่านพบกับชุดการแสดงชุดเที่ยวสูงเนิน
เขาจะให้เรายืนตรงนี้นะตรงนั้นมันจะเป็นภาพซ่อนกระจอ ยืนตรงเนี้ยมันจะมี backdrop
ชะชะเออ
มาที่เล่าสูงเนินเดิมนามชื่อเสมาโคราชเก่านั้นนาลาสีมาในปัจจุบัน ปัจจุบันอันว่าสูงเนินก็คือสองเนินนั่นหนอเดิมดาแต่แม่แต่พ่อขานว่าโคราชไง โคราชไงดินแดนแห่งนี้ปัทภีรุ่งเรืองเมืองโบราณน้ำกระเดืองงามเอาเรื่องยุคก่อนยุคก่อนที่พาไปดู ไปไหว้พระนอนพุทธไสยาสแต่ก่อนทั้งปราสาทหินก็น่าแล ชัยชา ชัยชาชัยชาชาชิชัยชัยชาชาชิชัย ว่างามจริงแท้แหล่งอุดมพูนผลชาติพันธุ์ฝูงคนไทยโคราชลาวจีนลาวจีนสิ้นเยี่ยงนางดำงดงามลือเรื่องเป็นผ้างามสีเมืองสูงเนินนั้นจริงเชียว จริงเชียวบ่ว่าเล็กว่าน้อย พื้นน้อยพื้นใหญ่เยียงนางดำสมัยเก่าเดิมดาดี ดาดีงดงามพื้นบ้านผ้าเงียงนางดำใครได้นุ่งคมคำแท้ของดีสูงเนิน สูงเนินบ้านเมืองเฮืองธรรมเป็นแหล่งโบราณชมวิถีพื้นบ้านแต่นานเดิมก่อนเก่านั่งกินข้าวคำจากคำก่อนจากก่อนจีได้จำปราแวะซื้อของฝากก่อนเด้อนายชัยชา ชัยชาชัยชาชาชัยชัยชัยชาชัยชัยชัย
ขอเสียงตบมือให้กับการแสดงชุดเที่ยวสูงเนิน
ชุดเที่ยวสูงเนินนะคะโดยนักเรียนชุมนุมนาฏศิลป์โรงเรียนสูงเนินค่ะโอกาสนี้เดี๋ยวขอน้องๆอยู่บนเวทีก่อนนะคะรวมถึงขอเรียนเชิญน้องๆจากทีม บีบอย นะคะทุกท่านเลยได้ขึ้นมาอย่างด้านบนเวทีค่ะขอเรียนเชิญค่ะ
สำหรับการแสดงของเรามีรายชื่อของน้องๆโรงเรียนสูงเนินไหมครับ
อ๋อเป็นชุมนุมนาฏศิลป์มาเลยนะคะในวันนี้ค่ะแม่เห็นแล้วเป็นไงคะคุณหมอคะ สะออนเนาะพูดได้คำเดียว
สวย สะออนลูกสะออนหลานเนาะ
สะออนลูกหลานบ้านเองนะคะเมื่อก่อนยังตัวติ๊ดเดียวอยู่เลยนะคะตอนนี้โอ้โห มากด้วยความสามารถด้วยกัน
ตัวนิดเดียวกำลังขึ้นเวที
ใช่มาแล้วค่ะอ่าเข้ามาเลยลูกลูกขาเรียนเชิญนะคะ อ่ามาแล้วนะคะโอ้โหทีมบีบอยนะคะ
นี่ครับมีเหรียญมาโชว์ด้วยครับนี่คือเหรียญที่กวาดมาจากการกีฬาการแข่งขันกีฬาแห่งชาติ
โอ้โห ระดับชาติเลยนะคะไม่ธรรมดาจริงๆนะคะลูกหลานสูงเนินบ้านเราค่ะ
ครับทั้งระดับ ภาคอีสานและก็ระดับชาติครับนี่เต็มคอณโอกาสนี้ครับขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอสูงเนินนายกฤษณธรเลิศสำโรงครับได้ให้เกียรติขึ้นสู่เวทีเพื่อพบปะกับพี่น้องชาวอำเภอสูงเนินที่อยู่ในบริเวณงานและพี่น้องชาวสูงเนินที่กำลังรับชมอยู่ทางบ้านพร้อมทั้งมอบกำลังใจให้กับผู้แสดงทั้งสองรายการครับขอกราบเรียนเชิญครับ
โอ้ ขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับท่านนายอำเภอสูงเนินค่ะ มามาแล้วนะคะ
ท่านสร้างสีสันให้กับอำเภอแห่งนี้
วันนี้เป็นผู้ที่สร้างงานนะคะ
ครับ เดี๋ยวมอบรางวัลก่อนนะครับ
เดี๋ยวมอบรางวัลก่อนค่ะ ค่ะรายการแรกนะคะท่านนายอำเภอสูงเนินของเราจะได้มอบอาน้ำใจนะคะให้กับน้องๆที่มาแสดงในค่ำคืนนี้นะคะรายการแรกมอบไปกับทีม B-Boy ค่ะ
บีบอย Breaking ครับ
B-Boy Breaking นะคะลูกหลานสูงเนินบ้านเราที่มามอบความสุขความสุขสนานให้กับพวกเราชาวสูงเนินในค่ำคืนนี้ค่ะ
จับตาดูเด็กๆกลุ่มนี้ว่าจะสร้างความยิ่งใหญ่ให้อำเภอสูงเนิน
ค่ะ
บนเวทีระดับประเทศอีก
ค่ะและรายการต่อไปนะคะจะมอบน้ำใจให้กับชุมนุมนาฏศิลป์นักเรียนโรงเรียนสูงเนินในชุดการแสดงเที่ยวสูงเนินค่ะที่ผ่านการแสดงไปเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
นี่คือ ดอกไม้แสนสวยที่กำลังจะผลิบานครับ
ค่ะเดี๋ยว ค่ะขอเชิญน้องๆนะถ่ายภาพร่วมกันก่อนดีไหมคะค่ะ
แล้วก็ ครับถ่ายภาพร่วมกันกับท่านนายอำเภอครับ
ค่ะขอ ขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอตรงกลางเลยค่ะน้องๆค่ะขอเป็นแถวเดียวเลยนะคะ
ครับ
น้องนักเรียนสูงเนินขยับมานิดนึงค่ะเดินหน้าด้วยค่ะโอเคค่ะ ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะคะเป็นภาพประวัติศาสตร์นะคะสำหรับงานในค่ำคืนนี้นะคะสำหรับน้องๆหนูๆลูกๆหลานๆของพวกเราค่ะ
ขึ้นมาข้างบนเลย
ถือเป็นภาพประทับใจนะคะที่วันนี้ลูกหลานของเรามาแสดงความสามารถให้กับพวกเราได้ชมกันนะคะ ค่ะ ค่ะ อ่าพร้อมแล้วขอเชิญน้องๆนะคะ
ครับ
พักผ่อนนะคะพักผ่อนตามอัธยาศัยนะคะขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะค่ะ แหมท่านนายอำเภอของเรากำลังพบปะพูดคุย
ครับและโอกาสนี้ ท่าน ท่านสงสัยว่าได้รางวัลอะไรมาบ้างนะครับ
ตัวจิ๋วนะคะจิ๋วแต่แจ๋วนะคะอ่ะขอเชิญน้องๆพักผ่อนก่อนค่ะลูกนะคะ
เชิญครับทีมจัดสถานที่ครับเชิญครับ